พี่แม็กเล่าให้ฟังหน่อยฉากนี้คือฉากอะไร
She be my queen เอ้ย
เปลี่ยนมูดทันทีเลย
อยากซ้อมอยู่ดีเข้าไปเฉยเลย ฉากนี้แหละครับเป็นฉากที่เดินมาแล้วนอน
เป็นฉากเปิดหรือฉากอะไรครับ
ฉากนอน เป็นฉากเปิดตัวที่เดินมานอน
เดินมานอนเฉยๆเลย
เดินมาอย่างเท่แล้ว
แล้วมา
ยังไม่ทันจะทำอะไรดีเลยพี่ปุ๊บปั๊บลงไปแล้วเสียบเลย
เหมือนนอนน้อยเหรอ
นอนน้อยนอนน้อยไงบางไม่ค่อยได้นอนเนี่ยของจริงไม่ค่อยได้นอนนี่ไม่ได้นอนของจริง เฮ้ยอะไรบอกรัก
ไม่สไปเดอร์แมน
อ๋อสไปเดอร์แมน จริงๆเขามีสูตรวอร์มปากเขาอยู่นะขอแบบ 50% พอ แค่เห็นตาก็รู้แล้วอะ
อะไรเข้าฉากเข้าฉาก
เข้าฉากเข้าฉากบ๊ายบาย
Love is me, love is you, love is everywhere แค่มีเธอจับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรแค่มีเธอไม่กลัว Love is me and you, you and me Love is everywhere.
วันนี้นะครับก็จะเป็นซีนแรกที่ดาวตกได้เจอกับเพื่อนๆครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็เลยกำลังจะวาดหน้าคนที่มีดวงตาเป็นประกาย แปลว่ามีความหวังว่าเพื่อนจะมาอยู่ชมรมเรา หรือโฮปนั่นเองมีความหมายมาก
เราต้องตื้อเพื่อนยังไงเมื่อกี้เราตื้อเพื่อนยังไง
เราโผล่หน้าเข้าไปเลย
ยื่นหน้าไป อย่างนี้เลย
วันนี้เป็นวันแรกที่เราเจอกันบอกความรู้สึกหน่อยในซีน
เราดีใจอยากให้เป็นวันแรกในหนังและเป็นตลอดไปที่ไม่ต้องเจอกันแล้ว
ดีใจอ่ะดีใจมาก
ใครอ่ะใครอ่ะ
ขอทุบหลังสักทีได้ปะ
ให้กล้องดู
โอ้ เป็นตาออก
ตาไม่เท่ากัน อันนี้มันตาขวา
ศิลปะ
ไม่มีถูกไม่มีผิด
อันนี้มันตาขวาจริง หัวตาอยู่นี่นะคะแต่อยู่ตาซ้าย โอ้ยนี่เดี๋ยวทุบหลังแอนเลยนี่
อันนี้เราเสิร์ฟเสร็จไปแล้ว
ถ่ายไม่เรียกอีกแล้ว
ทำอะไร
อร่อยมากอันเนี้ย
ทุกคนมาม่ากับไส้กรอกอร่อยมาก ก็เคยได้กินนะแบบอร่อยมาก
จริง
กินไปกี่ก้อน ก้อนที่สามแล้ว
ก้อนที่สามอันนี้ก็โอเคอยู่อันนี้อร่อยสุด
นี่ ต้องซื้อกลับบ้าน
ไอ้ที่จิ้มจิ้มไว้น่ะ เดี๋ยวคัดก่อน เดี๋ยวคัด
A few minutes later.
เก็บหลักฐาน ไม่เห็น
ขับเป็นไปเนี่ยบิ๊กไม่ใช่ ชีวิตแขวนรถเส้นได้นะคะเนี่ย
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
ซ้อมอยู่พี่ไปค่ะ หัวฉันใหญ่ ไปเจ้าไปหลังมอง หน้าฉันล้นออกมาฉันรู้สึกได้ เป็นไงบ้างการขับรถ
รถติดดินไม่ขับรถ
50 50
50 50นะ
ชีวิต50 50โอ้ยนั่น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 
ชีวิต
50 50
เกือบเป็น 100% ที่จวกละ
จริงตอนนี้เริ่มไป80%แล้วนะ
คือทำถูกขับรถดีๆนี่นะคะตัวแม่ตัวมามตัวปัง
ตัวมารดา
นี่แหละใน trailer
พูดไปเรื่อย
ออกจริงๆ
พิธีกรชื่อดังมากความสามารถ
จริง
คือเธอฉันเล่นเป็นอะไรรู้ปะ
เป็นชุดเหรอ
ฉันเล่นเป็นเลขาโจฮันแต่
คุณฉันเป็นคนเลขาโจฮัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันไม่เคยได้เจอโจฮันเลย
ทำงานแบบใดแบบ
ทำงานแบบ
รีโมท
คุยไลน์เดี๋ยวเราต้องไปรอดูว่าตอนตัดออกมาฉันได้เจอโจฮันหรือเปล่า
จะได้ทำยังไง คุณแม่น่าทำงานท่าไหนสวยไหมมันต้องทรงได้มากค่ะเล่นพิน
ทำงานแบบติด
แต่ว่าฉันแล้วอ้าวเธอเขาเรียกไปเปลี่ยนตัวละ
โอเคงั้นฝาก
ได้เลยเดี๋ยวพาไปหาคนอื่นเอาไปหาคนอื่นไหม
ได้
หรือว่าเราไปดูอย่างอื่นกัน
ได้เลย
ไปเดี๋ยวพาไปดูอ่ะตอนนี้ก็คือแบบทุกคนกำลังเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมกันอยู่ในนี้แบบวุ่นวายไปหมดเขาคอนซัน
แอบได้
ยังมีคอนซันอุ้ยเราทำไงยังมีสวัสดีค่ะ
มาละ
พี่ปรางมาแล้ว
เริ่มระบบเลย
ชีรันกอเวอร์
แม่เริ่มระบบได้เลย
จิตวิญญาณพิธีกร
จิตวิญญาณพิธีกรนี่รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นโฟมครับ
เป็นโฟม
เป็น character เรียบร้อย
เรียบร้อย
น่ารัก
หรอแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนน่ารักนะ
น่ารัก
เอ้ย
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
พี่โฟมเลยค่ะพี่โซอยากกับแฟนหนู
อะไรโอ๊ยไม่ใช่ค่ะหมออยู่นู้นค่ะผิดเนาะบิวเวอร์หล่อมากอ่ะเห็นไหมล่ะ
ทุกคนพูดแบบนี้
เห็นไหมล่ะนี่บิวเวอร์
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ว้ายนะคะอยากคุยกับใครอีกไปเดี๋ยวพาไปคุยกันนิวสิวัตยัง
ยังเลย
อุ้ยไปสิ
คุณดารา
สิ่งที่ฉันจะถามสิ่งที่ฉันจะถามวันนี้นิว
คือว่าต้องกระโดดน้ำ
ไม่ใช่คือฉันเนี่ยนะรับบทเป็นอะไรเป็นปราง
เป็นปราง
เป็นเลขาใคร
เป็นเลขาโจฮัน
ฉันไม่ได้เจอโจฮันเลย
โจฮันแต่งหน้าอยู่
ฉันยัง
ไม่ถึงว่าในซีน
หมายถึงในซีนคือฉันกับโจฮันทำงานกันยังไงอ๋อเป็นสายทางโทรศัพท์เหรอ
ไปทำนี่หน่อยพี่ปังก็เป็นคนจัดการนู้นนี่ให้ไง
อ๋ออุ้ยปังเขาเป็นแขนขานะคะแต่เมื่อกี้มีคนถามว่าในเมื่อโจฮันไม่ได้เจอพี่ปรางทำไมโจฮันถึงมีเวลาไปเจอน้องนอต
ต้องมึงเป็นใครล่ะ
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่เคยได้ฟังคำพูดนั้นร้อย
เดี๋ยวต้องเปิดคอร์ดดูนิดนึง
เฮ้ยมันกำลังมาดีแล้ว
กำลังสวยเลยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวแก้มือเดี๋ยวเปิดคอร์ดถ่ายนะเขินนะเนี่ย
มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน
มาขอน้ำไปนะเซ็นได้เลยจ้ะ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้ว
Love is everywhere.